ไปเลยไปเธอเลย แม่นี่ดูนี่ โอ้โห กองยังกระเห็บเลยค่ะ เก็บเลยจ้าวารุตา เก็บเลย สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะออกไปเก็บขวด เมื่อวานแดดดี แต่วันนี้ฝนดันตกค่ะ เราไม่ไปเก็บไกล เราจะไปที่ริมแม่น้ำรัวที่เดิมๆของเราค่ะ ตอนนี้วารุตากำลังจะบอกว่าตีห้าสิบเก้านาที ทำไมตื่นเช้าจัง เพราะว่า ต้องรีบมาเก็บก่อนเจ้าหนี้เขาจะมาไอ้เจ้าหน้าที่เขาจะมาเก็บขยะค่ะ เราต้องรีบมาก่อน โอ้ยนู่น เห็นแล้วค่ะโอ้ยขวดขวดเต็ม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 สามีเก็บเลยจ้าเก็บเลย แล้ววันนี้ฝนก็ตก ก็ต้องรีบช่วยกันทำมาหากินอุ้ยนู่นขวดเต็มเลยค่ะพี่น้อง นี่วารุตาถ่ายให้ดูก่อน เก็บเลยจ้าสามี เก็บยาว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 ๆเลยจ้า
So richtig ausschütteln, ne?
เก็บเลยจ้าเก็บเลยจ้าสามีเก็บยาวๆเลยจ้าสามี นี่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  หาสามีไว้ช่วยทำมาหากินค่ะ อยู่ด้วยกันใช้เงินด้วยกันก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนะจ้าวารุตาจะลงไปข้างล่างก่อน ต้องรีบมาก่อนเจ้าหน้าที่ไม่อย่างนั้นอด เจ้าหน้าที่เก็บทิ้งเก็บทิ้งก็เสียดายเงินทั้งนั้นเลยค่ะ แกะ ยังไม่ตื่นวารุตาต้องมาก่อนแกะ ไม่อย่างนั้นไม่ได้ค่ะ เก็บขวดเสร็จเอาขวดไปส่งแล้วถึงจะกลับไปนอนต่อค่ะนี่คือชีวิตของวารุตา เริ่มแรกสามบาทของวารุตาเก็บเลยจ้า อากาศยามเช้าๆนี้สดชื่นมากๆเลยค่ะ เหมือนทั้งโลกเป็นของเราคนเดียว เมื่อวานแดดร้อนมาก แล้วก็พอตอนกลางคืนฝนตก หูยอากาศที่นี่บอกได้เลยนะคะว่า เปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาที รีบๆวารุตา ฝนมาแล้ว โอ้ยฝนจ๋ารอวารุตาแป๊บหนึ่งเนาะ แป๊บหนึ่งจ้าแป๊บหนึ่งจ้าหุย ขยะเต็มเลย โอ้ยขยะเยอะมาก นี่คือบรรยากาศหลังจากที่ทุกคนเขา เขาเขาอะไรเขาดื่มกินนี่ค่ะแจ็คพอตของวารุตา นี่ละจ้าสามบาทสามบาท นู้นอีกเก้าบาท นู้นอีกเก้าบาทจ้าพี่น้อง เก็บแข่งกับฝน รีบรีบรีบคนก็กินแล้วก็เป็นสภาพแบบนี้ละค่ะ กินทิ้งกินขว้าง กินอะไรกันก็ไม่รู้ นี่ค่ะเต็มไปหมดเลย นี่อีกเจออีกแล้วค่ะพี่น้อง เก็บเก็บเก็บ นี่อีกแล้วจ้า นี่อีกหนึ่ง นี่อีกหนึ่งจ้า อุ้ยนี่อีกครับพี่น้อง อีกเก้าบาทเลยจ้า นี่ค่ะ ลุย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  ลุยตำแหน่งอื่นต่อ มาเร็วรถมา ฝนตกมาแล้วค่ะพี่น้อง ขอเพียงโปรยปลายนะคะพาพิรุณขอวารุตาเก็บขวดแป๊บหนึ่งค่ะ วารุตากำลังจะบอกทุกท่านว่า แจ็คพอตของวารุตาแตกแล้วค่ะพี่น้อง กองเบลเลอร์กองไว้อยู่มุมนี้เลยค่ะ เบลเลอร์เบเทอร์เลย เบลเลอร์เบเทอร์เลย แม่นี่ดูนี่ โอ้โห กองยังกระเห็บเลยค่ะ เก็บเลยจ้าวารุตา เก็บเลย อืม อุ้ยดื่ม คนดื่มนี่คงจะเมากันน่าดูเลยล่ะค่ะเนี่ย เต็มรถเต็มรถค่ะพี่น้อง อุ้ยได้ยินเสียงสามีเก็บใหญ่ มุมไหนนู่นน่ะ เรามาดูมุมตรงนี้กันหน่อยค่ะ ขอให้มีกระป๋องมีขวดให้กับวารุตาเยอะๆนะคะ เห็นแล้วจ้า เห็นแล้ว นี่ไง เก้าบาทเลยจ้า นี่สามบาท นี่เก้าบาท เจอแจ็คพอตเลยครับพี่น้อง นี่หนึ่งนี่สอง นี่สาม นี่สี่ นี่ห้า นี่เลยจ้า เก็บเลยจ้า ย่างของคนค่ะ เขากินเสร็จแล้วเขาก็นี่ วารุตาเก็บนี่อีกเก้าบาทจ้า อุปกรณ์มีที่ตัดพิซซ่งพิซซ่าเต็มไปหมดเลยนี่ค่ะ นี่ของวารุตา นี่อีกเก้าบาทจ้า โอ้ยนี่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  นี่อีก อันนี้สิบห้าบาทนะคะ เอ้ยไม่ใช่ห้าบาทจ้า คนกินเขาก็ทิ้งไว้แบบนี้ละค่ะ พอทิ้งไว้แบบนี้ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาตามเก็บ มีดก็มีอะไรก็มีที่นอนหมอนมุ้งมีเต็มไปหมดเลยค่ะ มีตรงมีเต็นท์ ไป ไปกันต่อเลยค่ะ นี่ของวารุตา เต็มเต็มเต็ม สามียืนอยู่มุมโน้นไปสามี เร็วฝนมาแล้ว อีกสามบาทจ้า อยู่ในดงพี่ตำแย ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ นี่คือลัง เขาทิ้ง อันนี้ราคาอยู่ที่ เอ่อหกสิบบาทนะคะ วารุตาเลยขอล้างสักหน่อยค่ะ เสียดายข้าวของ โอ้ย กินทิ้งกินขว้างกันพ่อคุณเอ้ย รวยกันหรือยังไงจะเนี่ย โอ้ยนี่ล้างก็ให้มันสะอาด เราก็ได้แล้วหกสิบบาท เอ๊ะ ได้แล้วค่ะหกสิบบาท ไปค่ะ ฝนมาแล้ว สามีเดินไปเก็บอะไรอะ โอ้ยฝนกำลังมา วารุตาขอเดินต่ออีกนิดนึงค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ถ้าฝนไม่ตกแล้วสวยมากๆเลยค่ะ ที่ริมแม่น้ำรัว เรามาก่อนเจ้าหน้าที่ มันก็ดีแบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องแข่งกับเจ้าหน้าที่ เราก็เดินเก็บแบบสบายๆ แล้วก็เมื่อเจ้าหน้าที่มา เขาก็ทำงานน้อยด้วยค่ะ เพราะว่าเราช่วยเขาไปได้เยอะเลยค่ะ วารุตากำลังจะบอกอีกทีนะคะ นี่คือเวลาตีห้ากว่าๆของประเทศเยอรมันค่ะ คนจะตื่นมาปั่นจักรยานเลยค่ะ กับบรรยากาศริมแม่น้ำรัว ยามเช้าเช้า โอ้ยนี่คือกาบาทของวารุตาเก็บเลยจ้า สามีเดินท่อมๆอยู่มุมนู้นเลยค่ะ อยากจะบอกว่าแบล็คเบอร์รี่กำลังจะมา โอ้โหแล้วดกมาก โอ้โหดูกิ่งห้อยของฟรีของฟรี ว้าววารุตาเจอเก้าบาท โอ้ยนี่ กำลังจะบอกว่ายังเต็มเต็มอยู่เลยครับพี่น้อง เก็บเลยจ้า แถมเจอนาฬิกาอีกหนึ่งเรือน โอ้ยไม่ใช้แล้วหรือเธอ เนี่ยยังงามงามอู้ยังเดินอยู่เลยก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเนี่ยโอ้ยนี่ นาฬิกาวารุตาเจอคะเนี้ยสงสัยเขาไม่ใส่แล้วเดี๋ยว ไม่ใส่เดี๋ยววารุตาใส่เองก็ได้ค่ะ โอ้ยฟุง กำลังเดินติ๊กตอกติ๊กตอก งานนี้วารุตาสวยอีกแล้วค่ะ วันก่อนแว่นตาวันนี้นาฬิกาโอ้ยเครื่องประดับก็ไม่ต้องซื้อเงินก็ไม่ต้องซื้อโอ้ยรวยจริงๆเลยจ้าวารุตาเธอ ของดื่มก็ได้เงินก็ได้ นาฬิกาก็ได้ไปกันต่อเลยค่ะ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ ว้าวโกกาโกลา อีก มีกาบาทเลยจ้า บรรยากาศยามเช้าสดชื่นจริงๆเลยค่ะ ขอเป็นเก้าบาทนะจ๊ะเธอ เก้าบาทเก้าบาทนะ อุ้ยอุ้ยขอมุดขอมุดขอมุด อุ้ย ทางไหนแล้วจ๊ะเนี่ยโอ้ย มานี้มานี้ อุ้ยเก้าบาทจริงด้วย ไปกันต่อ อุ้ย นู่นขวดอะไรวางไว้อยู่บนเก้าอี้ นั่นขวดอะไรวางไว้อยู่บนเก้าอี้ อันนี้คือจะบอกว่านี่คือห้าบาทกับพี่น้องเก็บเลยจ้า ลุยต่อลุยต่อ ถังขยะถ้ามีก็เก็บนะจ๊ะ อุ้ยดอกไม้สวยมาก คนเขาจะมานั่งดื่มแบบนี้ละค่ะ เราก็มองหาเอานะคะ เก็บเอา เก็บเอาเหมือนกับเก็บเห็ดเลยค่ะ แล้วนั่นขวดอะไร ไม่มี อู้ย นี่ขวดอะไร นี่คือเก้าบาทจ้า นี่ขวดอะไรก็เก้าบาทสิจ้าจูเก็บเลยจ้า ลุยต่อ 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 อ้าว มุมนี้ เหลือแต่ก็เรียกว่ากล่องที่ใส่ แล้วขวดมันหายไปไหนแล้วจ้าเธอ นี่ แหมพอพูดถึงก็มายืนรอให้วรุตาอีกสามบาทจ้า ไปต่อไปต่อ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อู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 เก้าบาทครับพี่น้อง นอนยิ้มให้วรุตาขอบคุณจ้า นี่อีกสามบาทจ้า ขอเก็บก่อนมองซ้ายมองขวา ก่อนเข้าพงโอ้ย หลบก่อนเธอ นี่อีกสามบาท อุ้ย เจ้านอนไป นี่อีกสามบาท นี่อีกสามบาทจ้า นี่เธอ ไปไปไป ออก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  เบียร์นี่นะคะ วรุตากำลังจะบอกว่า ตัวทากนะคะ เขาชอบที่สุด อย่าไปนั่นไว้นะคะ เขาจะเข้าไปกินดื่มจนตัวเองออกจากขวดไม่ได้ เพราะว่าเมาสุดท้ายก็ต้องตายอยู่ในขวด นี่คือเรื่องราวของหอยทากกับขวดเบียร์ เขาเหมือนกับเรามอมเมากับอะไรเยอะมากจนเกินไป ก็จะทำให้เราทุกข์ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอเป็นเก้าบาทนะจ๊ะเธอเก้าบาทอุ้ยเก้าบาทจริงด้วยนี่นี่สุดยอด เจออีกแล้วครับพี่น้องเจออีกแล้วจ้าเก้าบาทเก้าบาทเจอแต่เก้าบาทแบบนี้ดีจังค่ะ โอ้เบาราคาดีเห็นอะไรแวบแวบ แวบแวบ อุ้ยแวบแวบสองพี่น้อง นอนเรียงกันให้วารุตามุมนี้เลยจ้านี่เลยจ้าเก็บเลยจ้า ไปกันค่ะเอาขวดไปส่งกันนี่ของเราในวันนี้เต็มเต็มเต็มนี้เลยจ้า นี่ของเราค่ะเดี๋ยวเข้าไปส่งด้วยกันนะคะ สามีแยกใหญ่เลยค่ะเอาเอาเร็วชายหนุ่ม ไปกันเลยเอาส่งกันเลยค่ะ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน
ได้มาแล้วค่ะของวารุตา เดี๋ยวตัวนี้วารุตาจะไปส่งข้างหลังนะคะ เช้าเช้าแบบนี้ก็เกรงใจห้างเขานะคะเนื่องด้วยว่าค่าขวดก็คือเงินที่เขาออกแต่ก็อย่างว่าแล้วค่ะมันเป็นของที่เขาขายเนาะเขาก็ต้องรับคืนได้มาอีกแล้วค่ะหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยจ้า แล้วจ้ามาแล้วจ้าสิบสองยูโรเก้าสิบสองเซนต์ค่ะพี่น้อง วารุตาคูณด้วยเลทเงิน สามสิบเก้าจุดสองศูนย์นะคะวารุตาได้ห้าร้อยหกบาทกับพี่น้องแบงค์ม่วงแบงค์ม่วงอีกแล้วโหดีใจจังเลยจ้าดีใจจังเลยกลับบ้านกลับบ้านกัน ฝนตกกลับบ้านไปนอนกันค่ะนอนหลับฝันดีมีเงินเต็มอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สุขกายสุขใจสุขเงินสุขสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวเจอกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย